ปีนี้เราจะเน้นตกปลาทรายเป็นหลักนะครับ อยากจะเก็บไว้ อนุรักษ์ไว้นะครับ เอ่อเป็นสีสัน เป็นสีสันให้ให้กับงานด้วยนะครับ ปกติแล้วทุกปีเรามีงานเปิดหาดหรือว่างานท่องเที่ยว เปิดฤดูกาลแห่งท่องเที่ยวนะครับ ก็จะมีกิจกรรม อนุรักษ์ เอาไว้นะและซึ่งการตกปลาทรายชายหาดเนี่ย ก็มันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับปลาปลาทรายเนี่ยธรรมชาติของมันก็จะอยู่ เวลาตรงคลื่นสาดนะครับ น้ำลงหรือว่าน้ำขึ้นเนี่ยมันจะตกได้ทั้งนั้นนะครับเราเราจะพยายามที่จะอนุรักษ์ไว้ทุกปี มีในการประชุมกันก่อนที่จะจัดงานเนี่ยก็มีให้เลือกกิจกรรมหลายๆกิจกรรม แต่เราจะไม่ทิ้งเรื่องของการตกปลา การตกปลาทรายเนี่ยหนึ่งก็คืออาหารในครอบครัวไม่ต้องไปซื้อนะเช้าเช้าเข้าออกมาว่างๆก็ออกมาตกปลาทรายไป เอ่อไปทำเมนูอาหารได้หลายหลายรูปแบบนะ อยากจะเก็บไว้ อนุรักษ์ไว้นะครับ เอ่อเป็นสีสัน เป็นสีสันให้ให้กับงานด้วยนะครับ เป็นการเตือนสัญญาสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวเริ่มแล้วนะเริ่มแล้วเพราะว่าถ้าหน้ามรสุมมันมันตกไม่ได้อยู่แล้ว ต้องเป็นหน้าไฮหรือว่า สิ้นมรสุม